เรียนเสร็จละเหนื่อยจังเลยเดี๋ยวนั่งเล่นมือถือก่อนดีกว่า ใครทักมาเนี่ย เข้าไปตอบหน่อยดีกว่า เดี๋ยวค่อยลงไปตอบข้างล่างดีกว่าเบื่อห้องละ เฮ้ เข้าไปดูโปรไฟล์หน่อยแล้วกันแปลกนะเนี่ย ฟอแค่เราคนเดียวด้วยเนี่ยอืม ฟอกลับไปแล้วกัน
อืมเด็กๆเรียนออนไลน์เป็นยังไงกันบ้างคะหืม
หืม ก็ เอ่อรู้เรื่องมากไม่รู้เรื่องมากค่ะมามา
อ๋อเหรอแล้วกายอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเพราะกายเล่นเกมนะครับ
โอ้ยได้ยังไงเนี่ยหืม
อืม แล้วว่าแล้วเรื่องเพื่อนอ่ะลูกหนูมีเพื่อนพันธุ์อะไรบ้างเหรอ
ก็มีทั้งโกลเด้นปอมปอมมียอกเชียเหมือนเอ้
แม่ เมียเปอร์
ย
มีเปอร์เซียด้วยนะ
โอ้ ย ไม่ใช่เราป๊าป๊าเพื่อนไม่ใช่หมา
อ๋อ อ๋อมีสนิทกันบ้างยังอ่ะอืม
ก็ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะป๊าป๊า
อ๋อมีแบบที่พวกหูหูตั้งอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมหางตกอะไรพวกเนี้ย
อืมมีหางปุยก็เอ้ย
โอ้ขอโทษขอโทษ
เล่นอะไรกันเนี่ยหืม
เออเวลาจะคบเพื่อนอ่ะต้องดูดีๆนะเอาที่เขาฉีดวัคซีนแล้ว
หมายถึงโควิดใช่ไหม
วัคซีนโควิดเหรอคะ
วัคซีนพิษสุนัขบ้า
เอ้
เฮ้ย
ย
อะไรกัน
ล้อเล่น
อะไรเนี่ย
เพื่อนเยอะเหรอ เรียนออนไลน์จะไปเอาเพื่อนเยอะแยะมาจากไหนเนี่ย
มามาบ่นอะไรของมามาคะ
อ๋อเปล่าเปล่ามาไม่ได้บ่นอะไรเออทำอะไรก็ทำไป
อาบน้ำแล้วสบายตัวจัง อืม สรุปเขาทักเข้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ย ทักมาจีบเหรอฮะก็ไม่ใช่พิมพ์ค่ะ อืม <gasps> แต่ว่าจะมาหลอกตังเราแต่ก็หลอกไม่ได้หรอกเราไม่มีตังค์นี่นะ เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย นี่ทักมาอีกแล้วนี่ อืม โทรคุยด้วยได้ไหมคะ โทรมาเลยเหรอโอ้โห รับก็ได้ ฮัลโหลค่ะ เธอชื่ออะไรเหรออ๋อชื่อเกดเหมือนกันเหรอแล้วเขาเราก็ชื่อเกดเหมือนกันนะ แล้ว เธออายุเท่าไหร่อ่ะเท่ากันเหมือนกันเหรอโอ้โห อืมเธอนี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
The next morning.
อ่ะเด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ
เล่นเกม
เล่นมือถือค่ะ
เล่นมือถือการบ้านวันนี้เคลียร์กันหมดหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังยังแล้วยังจะมีหน้ามาเล่นมือถืออีกมาม่าก็บอกทุกครั้งแล้วใช่ไหมว่าเคลียร์เรื่องตัวเองรับผิดชอบเรื่องตัวเองให้มันเรียบร้อยถ้าทำไม่เสร็จไม่ต้องลงมาข้างล่างเลยนะบอกว่าไม่ชอบว่ามาม่าบ่นเยอะพูดเยอะแล้วยังจะทำตัวไม่เรียบร้อยกันไปไปเลย
มาใจเย็นก่อนมาม่าเจ็บ
ไปเลย ถ้าไม่เสร็จไม่ต้องลงมา
การบ้านยังไม่เสร็จเหมือนกันไปไปทำการบ้านกัน
อย่ามายุ่ง
อ๋ออยู่
เฮ้ยโดนหมามาได้แล้วเนี่ยโอ้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โทรไปหาเกดดีกว่า ฮัลโหล
ว่ามีอะไรเปล่า
วันเนี้ยเราโดนแม่ด่าอีกแล้วอะอะไรก็ไม่รู้เซ็งมากเลย
โอ้ยอย่าคิดมากเลยแกเขาก็โดนโดนประจำเหมือนกันนะอย่าคิดมากเลย ตอนเนี้ยเขาอยู่แถวบ้านแกพอดีเลยอ่ะออกไปทานข้าวกันปะ
เอาดิแล้วแต่ว่า การบ้านเขายังไม่เสร็จเลยอะแล้วแม่เขาก็ไม่รู้ว่าจะขอได้หรือเปล่าอะ
ไม่เป็นไรหรอกการบ้านไม่เสร็จนิดเดียวเองนะมาออกมาทานข้าวกันเขาเหงานะ
เออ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 โอเคโอเคเดี๋ยวไปถามแม่ให้แล้วกัน อืม
โอเคโอเค
งั้นแค่นี้นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาม่าจะให้ไหมเนี่ย ไปขอมาม่าดูดีกว่า มาม่าค่ะ
ขา
หนูออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
หนูจะไปไหนอะลูก
เอ่มไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอ เพื่อนคนไหน
ก็เออ
อ๋อรู้แล้วไอ้เพื่อนที่หนูแชทออนไลน์คุยกันงุ่นงันงี้อย่างเงี้ยนะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เอาอ่ะมาม่าไม่ให้ไปเออเจอหน้าค่าตากันก็ยังไม่เคยแล้วก็เชื่อเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้พื้นฐานครอบครัวเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่เอามาไม่ให้ไปอ่ะ
เอาหนานะเด็กมันก็วัยรุ่นปล่อยมันไปเถอะอืม
ป่านี่เข้าข้างลูกตลอดเลย
อืมงั้นหนูไปแล้วนะคะ
ปล่อยมันไปเถอะไม่เป็นไร
ป๋า แล้วป๋าไม่เป็นห่วงลูกเหรอเนี่ยหืม
เป็นห่วงดี อืม
เราจะทำยังไงเอางี้ไหมเราสองคนออกไปตามดูลูกกัน
เฮ้ยจะดีเหรออย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกรู้ก็หาว่าเราไม่ไว้ใจลูกอะดิ
อืมก็จริงเราจะทำไงดีอ่ะ
อืม เอางี้เอางี้ เดี๋ยวเราให้อาจจะตามไปดูให้เดี๋ยวไลน์ไปบอก
ไหนเนี่ยอืม นี่แกใช่เกดปะ ใช่ใช่ใช่เธอก็เกดใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้กินนะเพื่อนเขา
อ๋อโอเคโอเคงั้นไปหาอะไรกินกันไหม
ได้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 
โอเคไป
แกกินอะไรกันดีอ่ะ
อืมเอานี่ไหมล่ะเนี่ยมีเมนูเต็มเลยเนี่ยมีสปาเกตตี้ด้วยเนี่ยเด็กเอาปะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเขาไม่ค่อยอยากกินแบบอะไรหนักๆท้องเท่าไหร่อ่ะไปกินสตาร์บัคกันปะ
เออเออเอาดิสตาร์บัคใช่ปะ
ไปใช่
เออพวกแกอย่าลืมคืนเงินฉันนะ
ได้ได้เดี๋ยวคืนเลยก็ได้ ได้ได้ได้
เออโอเคโอเคโอเค
แกพอดีเขาลืมเอาเงินมา แกเขาก็ลืมเอาเงินมาเหมือนกัน
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโอนคืนทีหลังก็ได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้ละกัน เดี๋ยวเขาโอนให้เหมือนกันนะ
โอเคโอเค
เหนื่อยใจจริงกับเด็กสมัยนี้ ฮัลโหลครับพี่อิน
ฮัลโหล อืมเป็นไงบ้าง
เนี่ยผมเห็นเกสเนี่ยจ่ายค่าสตาร์บัคให้เพื่อนเนี่ยพี่
ฮะ จ่ายเงินให้คนอื่นหมดเลยเหรอเอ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 อโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอเคครับได้ได้ได้ครับสวัสดีครับ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่น่าไว้วางใจเนี่ยไปกันแป๊บเดียวต้องไปจ่ายเงินไปเสียเงินให้คนอื่นเขาแล้วเนี่ย
เอานะให้ลูกมันเรียนรู้ด้วยตัวเองให้มันเผชิญประสบการณ์ด้วยตัวเองเดี๋ยวได้เรียนรู้ อืม
Later.
นี่สองวันแล้วนะเนี่ยยังไม่คืนเงินอีกเหรอเนี่ยโอ้ยยืมไม่ตั้งหลายบาทอ่านก็ไม่อ่านเนี่ยโอ๊ยโทรไปเลยดีกว่า อืม ตัดสายทิ้งอีกโอ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบล็อกเลยเหรอ โห โอ้ยหืมทำไงดีเนี่ย
เจ๊ ไปเล่นกับกายหน่อย
เฮ้ยกาย อย่าพึ่งได้ปะ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกถอนหายใจมีเรื่องอะไรหรือเปล่าอืม
อ๋อ เจ๊มีปัญหาเรื่องเงินครับ เพื่อนเจ๊ยืมเงินแล้วไม่คืนครับ
ฮะใครอะลูกใช่เพื่อนคนในโซเชียลนั้นหรือเปล่ายุคนี้นะในโลกโซเชียลเนี่ยใครจะเป็นอะไรปลอมสร้างปลอมเฟซปลอมโซเชียลปลอมบัญชีปลอมมาคือเราต้องพิจารณาให้ดีว่าบัญชีไหนเนี่ยมีเหมือนมีชีวิตจริงๆน่าเชื่อถือหรือว่ามันเป็น account ปลอมๆขึ้นมาอันนี้เราต้องแบบคอยดูหรือบางทีนะ แบบ ทำเหมือนมีชีวิตจริงมีชีวิตตัวตนจริงแต่ว่าปลอมมาก็เยอะแยะนะลูก
แล้วทำไมป๊าป๊ารู้อยู่แล้วอ่ะเราป๊าป๊าไม่บอกหนูอ่ะ
อ่ะถ้าป๊าเตือนหนูวันนั้นหนูจะฟังป๊าป่ะล่ะป๊าว่าหนูอ่ะก็ไม่ฟังอยู่ดีปล่อยให้เรียนรู้เจ็บเองจะได้จำ
งั้นป๊าป๊าจะช่วยหนูใช่ไหมคะถ้าป๊าป๊ารู้นะ
ช่วยสิ
ช่วยช่วยคืนตังค์หนูแล้วคะช่วย
ช่วยให้หนูเรียนรู้เป็นบทเรียนด้วยตัวเองนะลูก
เออ ป้ากายจ๋ากายมีเงินเก็บเยอะไม่ใช่หรอช่วยเจ๊ไม่ได้หรอ
ไม่รู้หมดตัวละมารอด้วยเออมาอยู่แล้ว
เอ อกลับมาก่อนดิ ไม่มีใครช่วยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย